ตามรถบ้านพลอยขวัญครับ เหมือนเดิมมาอยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันฮะ เป็นเจ้า Accord 2.0 EL ปี 2016 นะครับ คันนี้รถบ้านอุปกรณ์ครบๆ book service กุญแจสำรองคู่มือครบหมดนะฮะ รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้เกิดปี 2499 ครับผมนะที่สำคัญรถวิ่งมาเพียงแค่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับ body สภาพเกรด A แน่นอนครับ และมีใบ cer ใบการันตีเรื่องของ body นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมไม่มีแน่นอนครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับว่าเจ้า Honda Accord เข้ามาใหม่คันนี้นะครับ สภาพดิบๆแบบนี้นะ สภาพเป็นอย่างไรนะครับ ความคุ้มค่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ผมก็จะมีในเรื่องของ warranty นะฮะซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปีนะครับ เพราะว่าด้วยปีนะ เพราะว่าปีมัน 9 ปี warranty ซ่อมศูนย์ได้แค่เพียงแค่ 2 ปีนะครับ รับประกันอะไหล่ 247 รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ระบบเกียร์ ระบบเบรกนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ระบบแอร์แบ็กนะครับ และก็ระบบ Air Condition นะครับ ปรับอากาศนะ ก่อนที่เราไปรับชมนะครับ ผมอย่างที่บอกครับว่ารถคันนี้คุ้มค่าแน่นอน ราคาเราตั้งเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้นนะฮะ และก็ออกห้างถึง 1,429,000 เวลาผ่านไป 9 ปี รถคันนี้หายไป 1 ล้านบาทตกปีละ 100,000 นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ก็เช่นเคยนะครับ อยู่กับวัสดุมาตรฐานนะฮะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะครับ เป็นแบบ LED แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้ เจ้าของเก่านะครับ ใส่สเกิร์ตมาให้แล้วด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงาม ตัวนี้สเกิร์ตตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เลยนะฮะ รถใช้น้อยมากๆครับท่านผู้ชม สีเดิมๆบางๆนะครับ นี่นะฮะ กล้องมาซูมตรงนี้ครับนะ เห็นไหมครับ ยังมีสะเก็ดหินนี่ที่ฝากระโปรงอยู่เลยนะครับ สภาพดิบๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนะฮะ แต่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าก่อนออกนะฮะ เราก็จะเก็บรายละเอียดให้นะครับ ทั้งหมดนะ เราก็มาดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ด้านหน้ากันนะครับ อย่างแรกเลยหัวใจหลักๆนะฮะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยมีการเปิดฝาสูบมาไหมไม่มีนะครับ ฟังชัดๆนะครับ ฝาสูบไม่เคยเปิดนะฮะ ยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ได้สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับ นะดั้งเดิมนะฮะเห็นไหมฝุ่นยังเกาะอยู่เลย ตรามอกนะครับ ไล่ไปถึงเช่นกันครับ เช่นเดิมเหมือนเคยหัวน็อตนะฮะ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยไขนะครับ หัวในด้วยนะครับ สี marking นะครับ ที่ แผงหม้อน้ำนะฮะก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมอยู่นะครับ marking จากโรงงานยังอยู่นะฮะเสียงเครื่องจากด้านนี้ถือว่าเบา ถือว่านิ่ง ถือว่าเงียบนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ปิดฝากระโปรง ถ้าปิดฝากระโปรงแล้ว เราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าใช้มาถนอมจริงๆนะฮะและต้องบอกเลยว่าที่เหลือก็ไปดูรายละเอียดนะครับ ของโครงสร้างต่อๆไปกันนะฮะ นะครับในโฉมนี้นะครับท่านจะได้แม็ก18 ติดรถมาแล้วนะครับยางเนี่ยนะครับเป็นมิชลินนะ ปี 2019 นะครับติดรถมาเลยนะฮะ เจ้าของเก่าเปลี่ยนแล้วและที่สำคัญตัวนี้เป็นสีขาวนะแต่ขาวมุกครับผมไม่ใช่เป็นขาวธรรมดาขาวจั๊วนะกระจกมองข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นไฟแบบ LED แล้วนะครับขอบข้างตัดด้วยโครเมียมนะครับกันสาดนะกันแมลงมีมาให้นะครับ มือจับโครเมียมกุญแจเป็นแบบ smart keyless แล้วเรียบร้อยนะครับเช่นเดิมนะครับตัวนี้นะครับมี ระบบนะฮะ alarm lock นะฮะก็คือ กุญแจแบบ immobilizer นะครับ เป็นกุญแจรีโมทที่กันขโมยได้นะครับอ่ะเราก็มาดูที่โครงสร้างของ คันนี้นะฮะนี่นะครับ นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยไปซื้อนะครับ นะนี่นะครับและที่สำคัญช่วงนี้นะถ้าท่านผู้ชมนะครับจะซื้อรถ ไว้ใช้ตอนปีใหม่นะครับออกต่างจังหวัดนะครับควรรีบซื้อครับ เขาเรียกเป็นการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆฮะเพราะว่าอะไรคือถ้าเป็นช่วงปีใหม่นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยก็จะไปกระจุกกันช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยไฟแนนซ์ก็จะทำงานกันไม่ทันครับเพราะว่าอะไรคือต่างคนก็ต่างมุ่งกันไปเนี่ยอาทิตย์สุดท้ายแล้วยังไง ไม่ครับไฟแนนซ์ส่วนใหญ่จะปิดกันตั้งแต่วันที่ 20 ต้นๆครับประมาณ 23 24 เนี่ยเริ่มปิดแล้วเริ่มไม่รับงานแล้วครับเพราะฉะนั้นคือเขาทำงานไม่ทันครับควรซื้อตั้งแต่ช่วงนี้และที่สำคัญคือพอซื้อไปแล้วถ้าเอาไปใช้ใช่ไหมครับก่อนที่ออกต่างจังหวัดท่านยังมีโอกาส test รถนะครับอย่างน้อยก็ 4-5 วันก็ยังดีครับว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับหรือถ้ามีปัญหาอะไรจะได้รีบให้เข้ามานะครับให้ทางเต็นท์เนี่ยแก้หรือว่าเข้าในศูนย์บริการนะครับอย่างของเราเนี่ยมี warranty ซ่อมศูนย์ให้นะครับมาครับเห็นไหมเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะ นะครับเบาะนะนี่อยากให้ดูเบาะมากๆเลยเบาะเนียบๆเลยฮะเห็นไหม ด้านข้างเป็นหนังสัมผัสนะครับแต่ส่วนด้านหนังสัมผัสนะครับจะเป็นรูนะครับตามสเปคของรถขนาด D segment นะฮะมาดูที่ด้านของไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะฮะเป็นเต็มระบบเลยนะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดฮาโลเจนหลอดไส้นะครับยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับฝากระโปรงท้ายตัวนี้นะฮะ จะเปิดแบบเมนนวลนะฮะ มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับนี่นะฮะเห็นไหม ที่เก็บยางอะไหล่นะครับผมเห็นไหม นะครับไม่มีรอยเจาะนะครับไม่มีรอยเจาะมานะว่ารถเนี่ยคันนี้เนี่ย เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับที่สำคัญถ้ารถติดตั้งแก๊สนะครับ warranty ที่เราซื้อแพ็กเกจให้ติดรถท่านไปนะครับเขาจะไม่คุ้มครองครับและที่สำคัญรถวิ่งมาเกิน 200,000 โลเขาก็ไม่รับประกันครับเพราะฉะนั้นคือสบายใจได้ครับว่ารถที่ผมเอามารีวิวเนี่ยนะฮะ และบอกว่าเอ่ยไปแล้วนะครับว่ามีรับประกันจากศูนย์นะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้ทุกคันครับและมีใบ cer ให้แน่นอนทุกคันครับผมมาดูจุด รองสุดท้ายนะครับก็คือ ประตูด้านหลังนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ข้างขวานะ เห็นไหมฮะ ตัวคีบนะครับ สีรองพื้นยังอยู่นะ เห็นไหม เม็ดอาร์คยังอยู่ครับท่านผู้ชม นะฮะไม่ต้องแกะอะไรมากนะครับ เพราะว่า ของแท้ดูไม่ยากนะครับ ของแท้ดูไม่ยากเดิมๆดูง่ายมากมานะครับ สติกเกอร์นี่ เห็นไหมความเดิมยังอยู่โอ้โหสุดยอดเลย ผมบอกได้เลยคันนี้สภาพดีมากนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละเจ้าของเก่าใช้น้อย ใช้น้อยจัด 9 ปีนะครับ ใช้ไป120,000ถือว่าปีละประมาณหมื่นเศษๆนะครับหมื่นต้นๆเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับจะได้เบาะคู่หน้านะเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับนะ กระจกปรับข้างไฟฟ้าเป็นเบาะ เป็นกุข้างด้านในนะครับจะเป็นหนังนะ สลับด้วยนะครับลายไม้สีดำ แบบ blackwood แบบนี้เลยนะฮะมี memory เบาะด้านคนขับนะให้2ตำแหน่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับเก็บไฟฟ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว Navigator ด้วยนะครับไล่มาถึงที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะผสมผสานกันระหว่างหนังนะฮะ กับ ลายไม้แบบ blackwood แบบนี้นะครับ multifunction มีให้ครบนะครับ Cruise Control นะฮะ <coughs> เจ้า Cruise Control ตัวนี้นะท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่า มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากๆครับสำหรับคนที่เดินทางออกต่างจังหวัดนะเพราะว่าทำไมนะครับเวลาที่เราต่างจังหวัดเนี่ยแล้วเรามี Cruise Control นะสามารถที่จะล็อกความเร็วได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบนะครับให้ เขาเรียกไง ขาเนี่ยมันจะล้าครับไล่มานะครับก็ในส่วนของปุ่มสตาร์ทนะครับนี่ตัว smart keyless ปุ่มสตาร์ทแล้วก็มีโหมด Eco Mode นะฮะ เห็นไหมฮะระบบการลื่นไถลมีมาให้ครบนะครับ นะมาตรวัดนะตัวนี้นะครับเห็นไหมไมล์วิ่งมา 120,000 กิโลแท้แท้ครับ ย้ำว่า 127,521 กิโลแท้ๆณเวลานี้นะที่ผมรีวิวอยู่นะครับ นะฮะไล่ไปที่หน้าจอแสดงผลนะฮะแล้วก็หน้าจอสัมผัสตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะ หน้าจอมีขนาดกว้างนะครับ7 นิ้ว ไล่มานะครับที่เก็บของสัมภาระต่างๆนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างลึกนะ แอร์นะครับ แยกเป็น2โซนนะครับก็คือ Dual Zone นะแบบว่าอิสระแล้วแต่ว่า ฝั่งด้านผู้โดยสารและคนขับนะครับในรุ่นนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เบาะปรับ ด้านข้างเห็นไหม นะฮะนี่นะครับ สำหรับ คนขับนะครับจะปรับให้กับ ผู้โดยสารด้านหน้านะครับตัวนี้ปรับมาแล้วกระจกด้านบนไล่ขึ้นมาปึ้งนะครับกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับตัวนี้ช่องใส่แก้วทุกอย่างที่หลังคาเลี่ยมเอี่ยมนะครับย้ำนะครับอุปกรณ์ book service คู่มือกุญแจสำรองเขามีให้ครบนะครับรถมือเดียวออกห้างเลยนะฮะ ถ้าจะหารถนะครับ D segment นะฮะไม่ว่าจะเป็น Camry Accord Sienna นะครับ ผมบอกได้เลยว่า เจ้า Accord คันนี้นะครับ ผมแนะนำเลยเป็นตัวเลือกต้นๆเลยครับ สภาพสมบูรณ์มากๆ และสีขาวมุกหายากครับท่านผู้ชมสุดท้ายนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ กับการรีวิวของเจ้า Accord นะครับ 2.0 EL นะฮะปี 2015 จดปี 2016 คันนี้นะครับ ราคาเพียง 419,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 นะฮะตลอดอายุสัญญานะครับ แล้วท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่ 099 408 2222 ครับ หรือโทรสายตรงมาที่ 082 726 9697 ครับ ผมตอมรถบ้านพลอยขวัญครับ รับสายท่านเองนะครับ แล้วเจอกันที่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รถยนต์ผู้รถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะครับ ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมฟังผมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าสายตานั้นมิอาจบอกรสชาติได้ อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูรถตัวจริงครับ และได้มาสัมผัสครับการบริการของผม แล้วจะได้รู้ว่าโอเคนะครับ เราบริการด้วยใจจริง ๆ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ